ของกิ๋นแลงนี่นะครับผม แม่โอจะมาแก๋งผักกาดปั่นใส่กระดูกหมูนะครับเนาะ เมนูนี่มันตึงคือ มันตึงเหมาะแหมแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้อง ผักกาดปั่นนี่โอเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ วันนี้โอจะแก๋งใส่กระดูกหมูนะครับ หรือจะแก๋งใส่จิ๊นควายก็ได้นะครับเนาะ เครื่องแก๋งบ่มีหยังนะครับ ก็จะมีขมิ้น ฮากหอมป้อม จะไคร้ ข่า นะครับ เม็ดผักป้อมนะครับ แล้วก็บ่าแขว่น หอมขาว หอมแดง กะปินะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับเนาะ วันนี้โอจะแก๋งใส่กระดูกหมูนะครับ ว่าแก๋งใส่ไก่ก็ได้ จะแก๋งใส่จิ๊นควายซ้ำเหมาะนะครับ อยู่ตี้คนมักนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ส่วนพริกแก๋งโอก็จะโขลกนะครับ โขลกรอไว้เลยนะครับ โขลกหื้อมันละเอียด โขลกหื้อมันแหลวๆ นะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอามาคั่วกับน้ำมันนะครับ หื้อมันแตกมัน หื้อมันหอมๆ นะครับ เอามาคั่วกับกระดูกหมูนะครับเนาะ คั่วกับกระดูกหมู หื้อพริกกับกระดูกหมูมันเข้ากั๋น เอาน้ำล้างโคกใส่ลงไป เอาน้ำสะอาดเติมลงไปครับ น้ำเดือดบุดๆ บัดๆ ไอ้โอก็จะเอาผักกาดปั่นตี้โอหั่นแล้ว ซอยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ป้อแม่ปี้น้อง เมนูนี่มันตึงคือ มันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับ แก๋งผักกาดปั่นใส่กระดูกหมู เมนูเมืองๆ บ้านๆ นะครับ ใส่ผงชูรสนะครับ ใส่รสดีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำห้าไปเหียน้อยนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อย่างคืออย่างเหมาะ ผักสุกแล้ว กระดูกหมูสุกแล้ว ใส่ผักป้อมใบหอม โรยลงไปเลยนะครับเนาะ เพิ่มความหอมนะครับ มันตึงคือ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ กิ๋นกับข้าวสวยก็เหมาะนะครับ แก๋งผักกาดปั่นใส่ดูกหมู เมนูบ้านเฮานะครับ พร้อมเสิร์ฟตักใส่ถ้วย อย่างคือครับป้อแม่ปี้น้อง มันจะขมจอมลอมไว้นะนี่นะ ต๋ามจริงเปิ้นเอาแก๋งใส่จิ๊นควายครับ โอ้โห หัวน้ำแก๋งน้ำซุปอย่างคืออย่างข้นครับ ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้น อย่างเหมาะ โรยหน้าด้วยผักป้อมหอมน้อยนะครับ แล้วก็พริกจี่นะครับ พริกแด่จี่นะครับเนาะ อย่างคือนะครับเนาะ กระดูกหมูเหมาะ เปื่อยนุ่มละมุนลิ้นนะครับ ผักกาดก็จะบ่เละนะครับ เอาพอดิบพอดีนะครับ มันก็จะขมจอมลอมจอมลอมนะครับเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ หรือข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับ เมนูเมืองเหนือบ้านเฮานะครับ หีบน้ำอีกสักโปดสักปาดครับ มันชุ่มคอขนาด ลื่นคอมากๆ นะครับ มันตึงคือ